ถ้าเราเพิ่มแปลงปลูกเราต้องทำยังไงบ้าง ขอบคุณเจ้าของคำถามด้วยนะคะ คอมเมนต์หนึ่งนะคะที่พี่น้องแนะนำให้ทำคลิปสอนขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกลำไย เข้าใจว่าพี่น้องไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลต่อเนื่อง สอง ปี ระบบฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรจึงลบข้อมูลอัตโนมัติ ดังนั้นเมื่อเราจะมีการเพิ่มแปลงใหม่ หรือมีการแจ้งปลูกใหม่ เราต้องแจ้งปลูกผ่านเว็บไซต์ อี-Form หรือจัดทำแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียนเกษตรกร แต่ในคลิปนี้จะสอนการขึ้นทะเบียนด้วยเว็บไซต์ อี-Form เราสามารถทำเองได้เลยนะคะ
ถ้าเราพิมพ์เข้าไปใน Google ว่า อี-Form ได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะแสดงหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาเป็นทะเบียนเกษตรกรออนไลน์แล้วก็กดเข้าไปได้เลย เราสามารถเข้าใช้งานได้หลายวิธีนะคะ แต่ว่าอันนี้จะแนะนำเป็นการพิมพ์ตั้งแต่หมายเลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุล อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งข้อมูลที่จะพิมพ์เข้าไปต้องเป็นข้อมูลของคนที่จะเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรนะคะ เตรียมให้พร้อมทั้งหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็
หมายเลขหลังบัตรประชาชน อีเมล เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด
ระบบจะกำหนดให้ใส่รหัสผ่านไม่น้อยกว่า หก ตัวนะคะ โดยจะต้องไม่เป็นอักขระพิเศษ อย่างเช่นขีด หรือเครื่องหมายดอกจันต่างๆนะคะ ในคำอธิบายในช่องก็จะมีบอกไว้นะคะ เป็นตัวอักษรสีแดงๆ ถ้าเร็วไปสามารถกดหยุดแล้วทำตามได้ทีละขั้นตอนนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะยาวมากนะคะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนใส่ที่อยู่ตามที่ตั้งแปลงนะคะ ใส่จังหวัดอำเภอ แล้วก็ตำบลที่ตั้งแปลงของเราอยู่นะคะ ในเบื้องต้นจะเป็นการใส่ข้อมูลส่วนตัวก่อน ให้เราอ่านข้อกำหนดและข้อปฏิบัติ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะจากนั้นก็กดลงทะเบียน ระบบก็จะถามเราว่าบันทึกรหัสผ่านหรือไม่ ไม่แนะนำให้บันทึกนะคะ แต่เราต้องจำให้ได้ด้วย จากนั้นก็จะมีแจ้งเตือนการหยุดเผานะคะ ให้เราปิดไป อันนี้จะเป็นหน้าที่เราลงทะเบียนเมื่อสักครู่นะคะ เราสามารถใส่ข้อมูลแก้ไขเพิ่มเติมลงไปได้ แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ตามตัวอย่างนี้จะเป็นการใส่อีเมลเพิ่มเติมนะคะ ส่วนระบบเกษตรอัจฉริยะถ้าเราไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เว้นไว้ และตรงเกษตรพันธสัญญาเราไม่ได้สัญญากับใครก็ไม่เป็นพันธสัญญาแล้วก็กดบันทึกค่ะ มาถึงตรงนี้การเพิ่มสมาชิกในครัวเรือนเรายังไม่สามารถเพิ่มได้นะคะ ให้เรากดถัดไปเพื่อที่จะเข้าไปในหน้าที่เราจะแจ้งปลูก
ถ้าเรามีเครื่องจักรกลการเกษตรสามารถเพิ่มได้ในหน้านี้ค่ะ
กดถัดไป เลือกแปลง เมื่อเรากดเลือกแปลงแล้วระบบก็จะแสดงหน้าแปลงที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้เรากดเลือกที่แปลงได้เลย ระบบก็จะให้เราเพิ่มที่ตั้งแปลง เราก็ใส่หมู่
จังหวัด อำเภอ ตำบล ให้เรียบร้อยนะคะ
รวมถึงประเภทเอกสารสิทธิ์แล้วก็เลขที่เอกสารสิทธิ์แล้วก็จำนวนพื้นที่ในเอกสารสิทธิ์นั้นด้วยนะคะ
สิบ
อย่างเช่น สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบห้า ตารางวานะคะ ยกตัวอย่าง แต่ตามตัวอย่างนี้จะใส่เป็น สิบ ไร่นะคะ และพิกัด เอ็กซ์ วาย เราสามารถจับได้เอง หรือให้ผู้ใหญ่บ้านจับให้ หรือให้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจับให้ก็ได้นะคะ การถือครองและการรับรองหมายถึง ถ้าเอกสารสิทธิ์เป็นของเราเองก็ใส่ของครัวเรือน ข้อมูลแหล่งน้ำเราสามารถเลือกได้เลยว่าในแปลงของเรามีระบบการให้น้ำแบบไหนนะคะให้เราระบุข้อมูลตามสภาพความเป็นจริงได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าถ้ากรณีเราปลูกข้าวเราจะต้องตัดพื้นที่สระพื้นที่แหล่งน้ำออกด้วยนะคะ มาถึงขั้นตอนจัดการเอกสารเราจะต้องใส่รูปถ่ายแปลงโฉนดของเราเข้าไปนะคะ โดยการกดไปที่เลือกไฟล์ คลังรูปภาพ ตอนนี้เราจะต้องถ่ายรูปโฉนดไว้ในเครื่องมือถือแล้วนะคะ ในตัวอย่างนี้จะเลือกเป็นภาพสมมุตินะคะ ให้เราเอาวิธีการไปใช้ เลือกรูปแล้วกดเครื่องหมายถูก ถ้ากรณีเราเช่าก็เพิ่มสัญญาเช่าที่ด้านล่างนะคะ จากนั้นกดอัปโหลดรอสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นกดบันทึก รอระบบประมวลผลอีกสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับ ระบบก็จะเด้งกลับมาที่หน้าแปลงที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่ค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่แปลงอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้จะเป็นการเพิ่มกิจกรรมพืชที่ปลูกแล้วค่ะ ตามตัวอย่างนี้จะเป็นการสอนการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกลำไยนะคะ ซึ่งลำไยจะอยู่ในกลุ่มไม้ผล
ในระบบจะมีให้เลือกสายพันธุ์ด้วยนะคะ ว่าเราปลูกลำไยสายพันธุ์อะไรนะคะ ใส่ข้อมูลรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ตรงประเภทเกษตรกรรมสามารถระบุได้ตรงตามความเป็นจริงที่เราทำเลยนะคะ อย่างเช่นเราทำเกษตรผสมผสานก็สามารถเลือกได้เลย ต่อไปก็ระบุวันเดือนปีปลูก แล้วก็วันเดือนปีที่เราจะเก็บเกี่ยวนะคะ ใส่ตามความเป็นจริง
การแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นจะสามารถแจ้งขึ้นทะเบียนได้ตลอดทั้งปีนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากการแจ้งปลูกข้าว ซึ่งมีกำหนดระยะเวลาอยู่ในระหว่าง สิบห้า วันแต่ไม่เกิน หกสิบ วันนะคะ ตามตัวอย่างสมมุติเป็นการแจ้งปลูกลำไย ห้า ไร่ พื้นที่เก็บเกี่ยวก็ ห้า ไร่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการปลูกแบบกลางแจ้ง ประเภทนี้คือปลูกแบบสวนเดี่ยว สวนผสมหรือว่าสวนแซมนะคะ จำนวนที่ปลูกเรานับเป็นต้นนะคะ ถ้าปลูกในระยะ หกคูณหก เมตร จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ต้นต่อไร่นะคะผลผลิตใส่ตามจริงได้เลยนะคะ ถ้าเป็นสวนที่ดูแลดีจะได้ผลผลิตประมาณ สองพัน ถึง สามพัน กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ต่อไปเป็นการเพิ่มภาพถ่ายแปลงหรือภาพถ่ายกิจกรรม กดเข้าไปที่เลือกไฟล์ คลังรูปภาพ
ตามตัวอย่างจะเลือกเป็นภาพสมมุติ
เลือกแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ จากนั้นกดเก็บรูปภาพ
รูปของเราก็จะแสดงต่อจากคำว่าเลือกไฟล์
ต่อไปจะเป็นการวาดผังแปลงเพื่อส่งเข้าไปในระบบ เลือกรูปสามเหลี่ยมที่มุมด้านบนขวา แต่หนึ่งครั้งหมายถึงหนึ่งจุดเส้นจะลากตามอัตโนมัติค่ะ เราสามารถแตะไปได้เรื่อยๆจนเป็นรูปแปลง จากตัวอย่างพื้นที่ที่วาดได้ หนึ่งจุดหก ไร่นะคะ แต่เราแจ้งปลูก ห้า ไร่ ลองกดตรวจสอบภาพกิจกรรมดูค่ะ ระบบจะแจ้งเตือนว่าเราวาดแปลงไม่ตรงกับที่เราแจ้งปลูก ห้า ไร่ ให้เราทำการลบแปลงและวาดใหม่ เลือกรูปเครื่องหมายยางลบที่อยู่แถบด้านขวามือล่างสุด จากนั้นลองวาดใหม่ให้ตรงกับแปลงที่เราแจ้งปลูกลำไยค่ะเลือกที่จุด สาม จุดด้านบนเหมือนเดิม อันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะคะ ให้นำวิธีการไปใช้ ขนาดพื้นที่ที่เราวาดได้คือ เก้า ไร่ เราแก้ไขได้โดยเลือกสัญลักษณ์ที่ลูกศรชี้ด้านบนกรรไกร จะสังเกตเห็นจุดสีขาวนะคะ ให้เราแตะค้างที่จุดที่เราต้องการขยับ จากนั้นก็ลองลากดูค่ะ จะสังเกตเห็นว่าตัวเลขในช่องขนาดพื้นที่ลดลง ให้เราค่อยๆขยับจนพื้นที่ตรงตามที่เราแจ้งปลูกคือ ห้า ไร่ แล้วกดตรวจสอบภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีเครื่องหมายถูกและระบบแจ้งว่ารูปแบบถูกต้องคือเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นให้เรากดบันทึก รอระบบประมวลผลสักครู่หนึ่งค่ะ ระบบก็จะแจ้งเตือนให้เราตอบแบบสอบถามเพื่อปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นต่อไป เลือกคำว่าคลิกเพื่อตอบแบบสอบถาม เมื่อเราตอบแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูผลการแจ้งปลูกของเรานะคะ ให้กดไปที่ย้อนกลับ ไปที่ขีดสามขีดมุมบนซ้าย ไปที่ประวัติการปลูก ระบบก็จะแสดงหน้ากิจกรรมที่เราแจ้งปลูกล่าสุดอยู่ด้านบนสุด ก็จะเป็นกิจกรรมการปลูกลำไยที่เราเพิ่งแจ้งปลูกเข้าไปนะคะ เราสามารถตรวจสอบกิจกรรมได้โดยกดเข้าไปในปุ่มบวกสีเขียว ระบบก็จะแสดงสถานะว่าขณะนี้เราอยู่ในระหว่างการแจ้งปลูก หลังจากนี้เราก็รอให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบข้อมูลตามที่เราแจ้งปลูกเข้าไปนะคะ และเมื่อเราเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วแนะนำให้เราออกจากระบบด้วยนะคะ โดยกดไปที่รูปคน แล้วก็ข้างล่างเลื่อนลงมาจะเป็นออกจากระบบ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้ายังติดขัดที่ตรงไหนสามารถทักมาสอบถามได้ค่ะ ต้องขออภัยด้วยที่ทำคลิปแนะนำช้า เพราะว่าด้วยภารกิจหลายๆอย่างด้วย จะพยายามเข้ามา
ช่วยแนะนำให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ